พื้นที่อุบลราชธานีค่ะหนีไม่รอดเหมือนกันเพราะว่างานนี้ทางอส.ที่อุบลราชธานีนะคะได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านแล้วไปบุกจับนักพนันไฮโลค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เล่นอยู่ที่ไหนนะคะเล่นอยู่ในป่าสุดท้ายเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงนะคะแล้วก็สามารถรวบตัวนักพนันหญิงได้เนี่ยทั้งหมดคุณอนุวัฒน์คุณณัฐพงศ์ทั้งหมดนะคะ7คนด้วยกัน
ครับ ครับ โอ้โห
นอกเหนือจากนั้นของกลางเนี่ยหลากหลายรายการบางรายบอกว่าพบลูกเต๋านะคะในกระเป๋าเกือบ10ลูกนะคะแต่ว่ายังปฏิเสธด้วยไปชมกันค่ะ
ครับ
หยุดหยุด หยุดเบิดแส
มีข่าวจับการพนันเมื่อไหร่วิ่งกันกระเจิดกระเจิงแบบนี้ทุกทีนะครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่อส.อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีบุกเข้าไปจับกุมบ่อนการพนันไฮโลซึ่งเปิดเล่นกันกลางป่านะครับข้างกอไผ่เลยที่บ้านห้วยทรายตำบลคอแลนอำเภอบุณฑริกนะครับซึ่งนักพนันส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงสูงอายุนะครับที่กำลังตั้งวงเล่นไฮโลกันอยู่ประมาณ30คนเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่อส.ก็พากันวิ่งหนีเข้าป่าสิครับแต่เจ้าหน้าที่อส.ก็ไล่จับกุมมาได้7คนพร้อมของกลางหลายรายการทั้งเงินสดลูกเต๋าแล้วก็แผ่นผ้าบอกแต้มนะครับเจ้าหน้าที่อส.พยายามหาเจ้ามือแล้วก็ถามชื่อคนที่หลบหนีไปไม่มีใครยอมพูดครับคราวนี้ก็ค้นทีละคนแล้วฮะทีละคนทีละคนหาของ
ครับ ครับ
ค่ะ
กลางไปพบลูกเต๋า9ลูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าของนางบัวลีจันทเจียดแต่นางบัวลีก็ไม่ยอมรับนะครับว่าเป็นเจ้ามือหรือเปล่านะฮะ
กระเป๋าแป๊บหนึ่งมา ต้องขออนุญาตตรวจแล้วครับ เอาเข้ามา เอากระเป๋าแป๊บหนึ่งมา นั่นแหละถอดกระเป๋าไว้แป๊บหนึ่งมา ไม่ทั้งกระเป๋าครับ ถอดออกมาทั้งกระเป๋าเลยครับ
ไม่ได้ เป็นแม่ มีลูกเดี๋ยวเช้าถวยไปตรวจไล่ในมือเด้อเดี๋ยว
เนี่ยฮะคุณผู้ชม
เต็มเต็ม
เต็มๆนะฮะหลักฐานมัดขนาดนี้นะครับแล้วก็อายุเยอะกันทั้งนั้นด้วยนะครับบ่อนไฮโลแห่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าลักลอบเปิดมานานแล้วโดยคนในหมู่บ้านผู้หญิงเนี่ยติดกันงอมแงมทีเดียวนะครับตำรวจเนี่ยจับไม่ได้เพราะว่าเวลาพยายามจะเข้าไปจับทีไรมีสายในหมู่บ้านแจ้งมาในบ่อนนี้ทุกครั้งเลยนะครับว่าตำรวจมาก็เลยจับไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่อส.ก็ถือว่าซ้อนแผนปลอมตัวเป็นชาวบ้านค่ะนั่งรถกระบะเข้าไปแล้วก็นำชุดราชการเนี่ยใส่ไว้ด้านท้ายไม่ให้นักพนันเห็นนะคะแล้วก็พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจึงจะเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบแล้วก็บุกเข้าจับกลุ่มพร้อมกับของกลางที่เห็นไปเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แหม
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการพนันนี่เป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยยังไงทำมาหากินสุจริตดีกว่านะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำมาหากินสุจริตจะพาคุณผู้ชมนะครับไปขุดหาขุมทรัพย์
ถูกต้องครับ ครับ อืม